เป็นไงคะ กวักมรกตสวยไหมคะ วันนี้ป๊อปและรายการ Urban Gardening ปิ๊งไอเดียปลูกค่ะ จะมาเอาใจแฟนๆนะคะ ที่ชอบพันไม้มงคลค่ะ โดยการขยายพันธุ์นะคะ กวักมรกตง่ายๆ 2 วิธีค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เราจะไปจัดสวนถาดแบบโชโคสไตล์ Urban Gardening กันค่ะ ถ้าเกิดเรามีต้นกวักมรกตนะคะ ก็จะเริ่มแน่นแล้วใช่ไหมคะ ตัวแบบนี้เราสามารถเอามาขยายพันธุ์ได้ค่ะ วิธีการในการเลือกนะคะ กิ่งที่เหมาะสมสำหรับการนำมาขยายพันธุ์นะคะ ให้เพื่อนๆเลือกนะคะ ดูกิ่งที่มีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีความอวบอ้วนสมบูรณ์นะคะ ลักษณะของใบก็ไม่มีโรคแล้วก็แมลงนะคะถ้าดูจากกระถางนี้นะคะ ก็กิ่งนี้ก็เหมาะสมค่ะ ถ้าเกิดว่าเราตัดต้นที่เล็กเกินไปนะคะ กิ่งเล็กๆนะคะ ที่เป็นกิ่งแบบนี้นะคะ เวลาที่เราเอาไปปักชำอะค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะพบว่าการเกิดรากนะคะ จะเกิดช้ามาก แล้วก็จะพบว่ากิ่งแล้วก็ใบที่เอาไปปักชำนะคะ จะเกิดการเน่าก่อนค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะคะ จะใช้เป็นกรรไกรก็ได้ หรือว่าเป็นมีดก็ได้นะคะ ตัดที่โคนได้เลยค่ะ เมื่อเพื่อนๆตัดออกมาแล้วนะคะ ก็ให้ตัดส่วนของใบแยกออกจากส่วนของกิ่งค่ะ เวลาที่ป๊อปตัดใบนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าป๊อปแยกใบออกเป็น3ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือใบที่อยู่บริเวณโคนใบนะคะ ก็จะมีใบลักษณะที่ใหญ่แบบนี้นะคะ ส่วนที่2นะคะ ก็จะเป็นใบที่อยู่ตรงกลางค่ะ ก็จะมีขนาดปานกลางนะคะ และส่วนสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นใบที่อยู่บริเวณส่วนของยอดนะคะ สาเหตุที่ป๊อปแยกออกเป็น3กลุ่มแบบนี้ค่ะ จากการที่ได้ทดลองปลูกมาค่ะ ก็พบว่าใบนะคะที่อยู่บริเวณตรงกลางของกิ่งนะคะ จะมีอัตราการงอกนะคะ เป็นยอดแล้วก็เป็นรากเนี่ยได้เร็วกว่านะคะ สาเหตุก็อาจจะเป็นเพราะว่าที่บริเวณโคนใบเนี่ยเป็นใบที่มีลักษณะแก่นะคะ เพราะฉะนั้นกว่าจะงอกรากออกมาเนี่ยก็ใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ ในขณะที่ใบที่อยู่ตรงส่วนยอดนะคะ ก็ยังอ่อนเกินไปค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะงอกรากได้ช้า แต่ว่าส่วนที่อยู่ตรงกลางค่ะ เป็นใบที่ไม่อ่อนหรือว่าแก่จนเกินไป จึงมีความเหมาะสมในการที่จะเกิดรากนะคะ ได้เร็วที่สุดเลยค่ะ แต่จริงๆแล้วก็เกิดทุกใบนะคะ แต่อัตราการเกิดเนี่ยช้าเร็วแตกต่างกันค่ะ หลังจากที่เราแยก3ส่วนแบบนี้แล้วนะคะ เหลือในส่วนของกิ่งนะคะ ส่วนนี้ก็สามารถเอาไปปักชำนะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดนะคะ ส่วนของกิ่งนะคะ ออกเป็นท่อนๆค่ะ ความยาวนะคะก็ประมาณท่อนละ2นิ้วนะคะ นี่ค่ะ ตัดแบบนี้ได้เลย นี่นะคะ แต่ถ้าเป็นกิ่งอ่อนๆนะคะ ที่ปลายกิ่งก็ให้ตัดยาวขึ้นได้ค่ะ ด้านบนนะคะที่เป็นกิ่งอ่อนๆแบบนี้ค่ะ เนื่องจากมีกิ่งขนาดเล็กนะคะ ก็ตัดให้ยาวขึ้นเพื่อที่จะได้มีอาหารสะสมที่อยู่ในกิ่งนะคะ เพิ่มมากขึ้นค่ะ ในขณะที่บริเวณโคนนะคะ มีขนาดใหญ่อยู่แล้วนะคะ มีอาหารสะสมค่อนข้างมากอยู่แล้วเนี่ยค่ะ ก็สามารถตัดให้สั้นลงประมาณ 2 นิ้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะนำไปปักชำนะคะ ในดินค่ะ จะใช้เป็นกล่องพลาสติกแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆมีกระถางที่บ้าน หรือว่ามีถาดก็สามารถใช้ได้ค่ะ ก็ถาดเนี่ยก็ไม่ต้องเจาะรูก็ได้นะคะ จากนั้นก็เอาดินใส่ค่ะ ใส่ประมาณครึ่งกล่องนะคะ จากนั้นก็สามารถที่จะนำใบนะคะ แล้วก็กิ่งที่เราตัดไว้ลงมาปักชำได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราปักลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นใบที่ปักชำค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะนำกิ่งที่ปักชำนะคะ ปักลงไปแบบนี้ ปักลงไปตรงๆแบบนี้ได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ กิ่งและใบที่ปักชำนะคะ จากนั้นก็รดน้ำค่ะ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะนำกล่องนะคะ ไปใส่ในถุงพลาสติกใสแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปิดปากถุงให้สนิทนะคะ จากนั้นใช้ยางวงนะคะ มัดไว้ค่ะ สาเหตุที่เราจะต้องเอากล่องนะคะ ที่เราปักชำใส่ในถุงพลาสติกแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะนำไปบ่มโดยการวางไว้ในที่ร่ม การใส่ถุงพลาสติกก็จะเป็นการช่วยรักษาความชื้นนะคะ เหมือนกับการควบแน่นอยู่ภายในค่ะ ก็จะทำให้การเกิดรากนะคะ แล้วก็การเกิดโขดนะคะ มีขนาดที่ใหญ่แล้วก็มีความสมบูรณ์ค่ะ เสร็จเรียบร้อยทั้ง2ถุงแล้วค่ะ หลังจากที่วางเอาไว้แบบนี้นะคะ ประมาณ 2 เดือนค่ะ น้องก็จะเริ่มงอกรากออกมานะคะสำหรับส่วนที่เป็นการปักชำจากใบนะคะสำหรับในส่วนที่เป็นการปักชำโดยใช้กิ่งนะคะ ก็จะมียอดใหม่เกิดขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าหลังจากที่ปักชำผ่านไปแล้วนะคะ 2 เดือนค่ะ น้องเจริญเติบโตหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูค่ะ นี่ค่ะ จะเกิดตุ่มโขดเล็กๆกลมๆแบบนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็มีรากนะคะ เจริญเติบโตแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เมื่อโขดโตได้ระยะเต็มที่แล้วนะคะ ก็จะเกิดสิ่งนี้ค่ะ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมคะ ก็จะเป็นจุดที่จะเกิดหน่อขึ้นมาใหม่นะคะ เป็นจุดเล็กๆตรงนี้ค่ะ กำลังจะเกิดแล้วนะคะ หลังจากที่หน่อเกิดขึ้นมาใหม่ แล้วก็เจริญเติบโตได้เต็มที่แล้วนะคะ ก็จะส่งผลทำให้โขดมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เมื่อโขดขนาดใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปปลูกแบบโชว์โขดได้ค่ะ แต่สำหรับในส่วนที่นะคะเป็นกิ่งค่ะ เนื่องจากว่ากิ่งเนี่ยมีการสะสมอาหารอยู่เยอะพอสมควรแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเกิดเป็นยอดใหม่แบบนี้นะคะ แล้วก็มีโขดที่ขนาดใหญ่กว่าแบบที่เป็นการปักชำจากใบนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปลองย้ายปลูกกันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราปลูกแบบเดี่ยวๆแบบนี้นะคะ มันก็อาจจะยังไม่สวยน่ารักใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะในวันนี้นะคะป๊อปก็เลยอยากจะมาแชร์ไอเดียและแบ่งปันกับเพื่อนๆค่ะ ในการจัดสวนถาดนะคะสำหรับกวักมรกตแบบโชว์โขดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูไอเดียและขั้นตอนกันนะคะ และนี่ก็คืออุปกรณ์ของเราค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นกวักมรกตนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแยกน้องออกจากกระถางกันนะคะ ในกระถางนะคะก็จะมีหลายโขดนะคะ แล้วก็หลายต้นค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาดินออกไปก่อนนะคะ ตอนที่เราแยกออกจากกันนะคะ ให้เราค่อยๆดูพิจารณาดีๆนะคะ มันจะมีจุดที่เราสามารถที่จะดึงแยกหักออกจากกันได้นะคะ ก็จะเป็นจุดที่เชื่อมต่อกันเล็กที่สุดนะคะ อันนี้ให้เราแยกออกมาได้เลย จุดที่เล็กที่สุดมันก็จะเกิดรอยบาดแผลน้อยที่สุดแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องกลัวน้องตายนะคะ น้องยังสามารถเจริญเติบโตต่อได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองดึงแยกดูนะคะ นี่ ได้ออกมาเป็นอีกหนึ่งต้นแล้วนะคะ จากกระถางเมื่อกี้นะคะ ก็จะสามารถแยกได้ออกมาทั้งหมด 4 ต้นค่ะ 4 โขดนะคะสำหรับโขดที่เราเลือกมานะคะ ก่อนจะไปจัดเป็นสวนถาดค่ะ ก็จะต้องนำมาล้างทำความสะอาดออกก่อนนะคะ เอามือถูๆล้างดินที่ติดอยู่กับรากออกได้เลยนะคะ และโขดที่เราเพิ่งแยกออกมาแบบนี้ก็จะมีรากแขนงแบบนี้เยอะเลยใช่ไหมคะ เราสามารถที่จะตัดออกได้นะคะ บางส่วนค่ะ ข้อสังเกตก็คือให้เลือกตัดรากแขนงที่มีขนาดเล็กๆนะคะ อย่าไปตัดรากที่มีขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราตัดรากที่มีขนาดใหญ่ออกเลยเนี่ย ก็จะทำให้ต้นชะงักการเจริญเติบโตค่ะ เลือกตัดเฉพาะอันเล็กๆก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ ตัดอันเล็กแบบนี้ตัดได้นะคะ และก็พร้อมแล้วนะคะสำหรับจัดสวนถาดแบบโชว์โขดกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวนถาดแบบโชว์โขดของกวักมรกตนะคะ เป็นไงคะ น่ารักไหมคะ เป็นสวนไม้มงคลนะคะ สามารถเอาไปตกแต่งห้องได้ค่ะ ง่ายๆสไตล์ Urban Gardening ค่ะ เทคนิคทั้งหมดนี้ไม่จำเป็นต้องใช้พื้นที่เยอะเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ อย่าปล่อยให้พื้นที่มาจำกัดไอเดียในการปลูกค่ะ และพบกับป๊อปในรายการ Urban Gardening ปิ๊งไอเดียปลูกได้ในคลิปต่อไปค่ะ